มาพูดถึงกัน อี พี ที่ห้านะของพรรคเพื่อไทย เขาทำดีมากๆตรงไหน เศรษฐกิจยังไงครับผมเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนคนไทย รากหญ้าทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นรากหญ้าไม่ว่าจะเป็น รากกลางหรือรากท้ายรากหัวรากเศรษฐกิจใหญ่ ดีหมดทั้งวันทั้งประเทศครับผม อย่างเช่น เห็นเห็นเลยทุกบ้านเลย ตอนช่วงนั้นออกรถออกลาได้ มีเงินกันโอ้โหทุกบ้านเลยดีกว่าไม่เดือดร้อนเลย ออกรถออกลาได้มีบ้านทำบ้านชงบ้านเช่าให้คนชงคนเช่ามีงงมีงานทำลูกหลาน ไม่มีใครตกงานสักคนมีแต่คน มีเงินมีทองนั่นโอ้โห บ้านใหญ่โตมโหฬารสร้างตึกบ้านกันขึ้นมาเยอะแยะเลยมีแต่บ้านมีแต่ช่องกันมีแต่คนมีเงินมีทอง ตอนยุคนั้นน่ะเศรษฐกิจมันเฟื่องฟูมากเขาทำดี เขารู้จัก ส่งองค์ส่งออกเห็นไหม ข้าวราคาเท่าไหร่ ปาล์มราคาเท่าไหร่ เออ ยางราคาเท่าไหร่ ถ้าคนไม่รู้ก็ไปศึกษาเอาว่ามันราคาเท่าไหร่ ลูกทักษิณอยู่ เป็นยังไงลืมตาอ้าปากกันได้ทุกคน ญาติพี่น้องผมทุกคนโอ้โห happy เลย บอกตรงแม้แต่ผมก็ happy มีความสุขเหมือนกัน ตั้งแต่ยุคนั้นมานะโอ้โหมันเจริญรุ่งเรืองจริงๆยอมรับเลย เรื่องเศรษฐกิจปากท้องเนี่ยเขาทำเนี่ยสุดยอด ไม่มี เทียบกันระหว่างยุคนู้นกับยุคนี้มันคนละโลกเลยครับผมคนละโลกนะ ยุคนั้นทุกคนมีหมดโอ้โหรู้สึกว่าจะ ยืมเงินกันหลักหมื่นหลักแสนนี่มันจะจิ๊บจิ๊บจิ๊บ แต่ <laughs> ตอนนี้นะยืมเงินหลักพันหลักร้อยยังฆ่ากันเลยดูเอาสิดูข่าวร้อยหนึ่งไปทวงหนี้ร้อยหนึ่งพันหนึ่งฆ่ากันตีกันยิงกัน โอ้โห ทุกวันนี้มันแย่เศรษฐกิจมันแย่มากคุณก็ดูแล้วกัน เศรษฐกิจปากท้องนี่พรรคเพื่อไทยเขาทำได้สุดยอดนะตอนยิ่งยุ่ง ยุคทักษิณยิ่งลักษณ์นี่โอ้โห ชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวปาล์มชาวยางพาลงพาลาอะไรขึ้นหมดมันสำปะลงสำปะหลังโอ้โหดีหมด มีแต่คนแบบรวยอู้ฟูขึ้นมาเลยประชาชนรากหญ้านี่รวยทั้งนั้นมีแต่คนมีเงินมีทองแต่ยุคนี้ ประชาชน ได้บัตรคนจนแล้วกันเนาะ <laughs> โอเคคิดเอาเองนะว่าดีหรือไม่ดี นี่แหละ อี พี ห้า